ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้ก็มาพบกับช่องเฮียโต้งล้มโต๊ะนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นนะครับผมทางเฮียโต้งก็มีกลุ่มนำบวกกันกระจายนะครับผมในกลุ่มมีแจกทีเด็ดบอลสเต็ปให้เพื่อนๆเลือกเล่นกันได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจะคัดบอลเด็ดๆคู่เด็ดๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผม มาเข้าเนื้อหากันนะครับวันนี้ผมก็ยกมาให้3คู่เน้นๆเลยนะครับผมน่าดูมากครับผมสำหรับคืนนี้นะครับผมมาที่คู่แรกนะครับผมเป็นลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมนี้ยกให้เจ้าบ้านลิเวอร์พูลในรังแอนฟิลด์ดูดีดุดันกว่าพอสมควรแม้ล่าสุดจะเพิ่งพ่ายตูลุส2-3 แบบไม่น่าเชื่อก็ตามแต่ว่าสถิติในฐานะเจ้าถิ่นก็กินนิ่มมาโดยตลอดด้วยการคว้าชัย5นัดรวดท้ายในลีกและซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ14ประตูเลยทีเดียวเรียกว่าอย่างต่ำๆต้องมี2เม็ดยืนพื้นด้านสภาพความพร้อมของทีมก็อาจจะแย่นิดหน่อยแต่ถ้าเทียบกับทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดก็ต้องบอกว่าอาคารตุกะเสียหายกว่าเยอะจริงอยู่ที่เพิ่งเปิดลังเชือดเวสต์แฮมสุดเดือด3-2 มาสดๆร้อนๆแต่ปัญหาแนวรับพลาดง่ายก็แก้ไม่ได้เหมือนเดิมฉะนั้นไม่แปลกใจที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลังแนะนำอยู่ต่อโลดฟันธงจัดให้หงแดงแรงเอาเรื่องส่วนทางด้านของเรทราคาแฮนดิแคปเป็นทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลต่อมาที่ 1.25 แต่ยังไงผมว่าลิเวอร์พูลยิงอย่างน้อย2เม็ดแน่นอนคู่นี้ทำเงินให้เพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับ มาต่อกันที่คู่ต่อไปนะครับผมเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับฟูลแลมนะครับผมต้องบอกเลยว่างานนี้เจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าเตรียมระเบิดความโหดสาดเข้าใส่คู่แข่งอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะได้บู๊ในรังยากของตัวเองนะครับผมทำให้เขากุมความได้เปรียบค่อนข้างมากเลยทีเดียวด้วยผลงานชนะรวด5นัดล่าสุดในลีกและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำทั้งสิ้นกว่า20ประตูเรียกว่าใครหน้าไหนผ่านมาก็ต้องเละทุกรายประกอบกับทีมเยือนฟูลแลมกับผลงานณเวลานี้ไม่เอาไหนเลยหลังคว้าชัยเหนือเชฟ3-1ได้เพียงหนเดียวตลอดเกมลีกที่ผ่านมาเสมอ2แพ้3และโดนทะลวงแนวรับยับเยินรวมๆ7ประตูอีกด้วยจากสภาพนี้มองว่ายังไงก็รอดยากเจองานหินระดับตัวตึงของลีกมีแต่ยับกับยับแนะนำอยู่ต่อไม่รอลงอาญาฟันธงจัดหนักสิงห์ผงาดปาดหน้าเค้กส่วนทางด้านเรทราคาแฮนดิแคปก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าต่อมาที่1ลูกผมมองว่ายังไงก็ต้องมีเม็ดที่2แน่นอนครับผมยังไงก็เทใจไปที่แอสตันวิลล่านะครับผมฟันธงมาที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับผมเป็นเพื่อนรักของแมนยูนะครับผมเชลซีเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้นะครับผมแต่ผมมองว่ายังไงแมนซิตี้ก็ยังเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับผมและคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงความคิดนี้ได้เพราะตลอด5นัดก่อนหน้านี้ทุกรายการพวกเขากำชัยชนะรวดซัดไม่เลี้ยงร่วมๆ17ประตูเลยทีเดียวขณะเดียวกันด้านเจ้าถิ่นเชลซีก็เพิ่งถล่มเอาชนะสเปอร์มา4-1นะครับก็ต้องบอกว่าคู่แข่งเหลือ9คนถ้าไม่จบแบบนี้ก็แย่แล้ว เชื่อว่าหากเผชิญหน้ากับทีมที่จัดครบเต็มระบบโดยเฉพาะระดับเรือใบสีฟ้าบอกเลยว่ารอดยากแน่นอน ไม่ต้องพูดมากสาธยายให้เยอะมั่นใจว่า rate นี้เปิดมาแค่นี้ไม่หวั่นอยู่แล้ว แนะนำอยู่ต่อไม่รอลงอาญาฟันธงจัดไปแมนซิตี้ขยี้จมดินนะครับผมคืนนี้ ส่วนทางด้าน rate ราคาแฮนดิแคปก็เป็นทางผู้มาเยือนนะครับผมอย่างแมนซิตี้ต่อไว้ที่ 0.75 นะครับและอาจจะไหลไปถึง 1 ลูกนะครับแต่ยังไงผมมองว่าแมนซิตี้คืนนี้นะครับยังไงก็มีสัก 2-1 ไม่ก็ 3-1 นะครับผมคืนนี้โอเคครับก็จบกันไป 3 คู่นะครับถ้าเพื่อนยังไม่จุใจยังไงก็ในกลุ่มก็จะมี community นะครับให้เพื่อนๆคุยกันได้เลยนะครับแล้วมีเซียนเก่งๆหลายคนคอยให้บอลเต็งบอล step ให้เลือกเล่นกันได้เลยนะครับผมหน่อยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจเล็กน้อยผมหน่อยนะครับผมถ้าผมอธิบายไม่ดีเนื้อหาไม่ครบถ้วนยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ปรับปรุงทำ EP ต่อๆไปให้ดีกว่านี้นะครับผมโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกัน EP หน้าผมเฮียโต้งล้มโต๊ะสวัสดีครับ